บอสครับ บอสแน่ใจใช่ไหมครับว่าบอสจะทำแบบนี้จริงๆอะ
Yes. Okay, I'm ready.
ครับ บอสครับ
Hmm?
บอสจะให้ผมไปกับบอสด้วยไหมครับ
Um, ไม่เป็นไร Uh, see you.
โหบอส ไม่เห็นต้องลงทุนทำถึงขนาดนี้เลยนี่นะ
ผลไม้จ้าผลไม้ ผลไม้จ้าผลไม้
หืม นี่นะ ใครใช้ให้ป้ามาขายของหน้าบริษัทฉันไปเลยนะไปขายของที่อื่นเลยนะ
บอกกันดีๆก็ได้ไม่ต้องมาสาดน้ำไล่แบบนี้หรอกป้าไม่ใช่หมา
โอ้ยนี่คนอย่างป้าฉันไม่เสียเวลาพูดดีๆด้วยหรอกนะ
อ้าวหนูทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
ฉันจะพูดแบบนี้แล้วป้าจะทำไม ฮะไปเลยนะแล้วอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีกล่ะอย่ามาขายของที่หน้าบริษัทฉันอีกถ้าฉันเห็นป้าอีกกับ ป้าโดนมากกว่าสาดน้ำแน่คอยดู
อะไรวะ พูดดีๆไม่เป็นหรือไงเนี่ย
เอ้าไปสิยังมายืนเบ้ออีกไป
ป้าไปก็ได้คนอะไรวะดุยังกะหมา
หืมเยป้าอย่าให้ฉันเจอนะฉันจะด่าให้ผมงอกนี่ร่วงหมดหัวเลยคอยดูเฮ้ย
ผลไม้จ้าผลไม้จ้าหวานเย็นชื่นใจจ้าผลไม้ มาฝั่งนี้จะขายได้ไหมวะเนี่ย ลูกค้าไม่มีผ่านเลย ฝรั่งที่ไหนวะเนี่ย จะเอาผลไม้เหรอ
Uh, no, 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 no.
ไม่อยากกินผลไม้เหรอ
Uh, อยากกิน but I don't have any money.
ฮะ
No money, no money.
ไม่มีเงิน no money น่าสงสารจังไม่เป็นไร ไม่มีเงินไม่เป็นไรอยากกินอะไรเลือกเลยเดี๋ยวป้าให้ฟรี
Free?
เยสกินฟรีไม่คิดตังค์ เอาอะไร เอาแตงโมไหม
Oh, yes, please.
เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้ามาแถวนี้อีก ถ้าไม่มีตังค์อยากกินมากินฟรีได้
จริงเหรอ
จริง
Oh, thank you so much.
งั้นป้าไปก่อนนะ
Okay. Uh, hey, hey.
อะไรเนี่ย ใครอีกอะ
Hello, my name is Jess.
โอ้ยไม่ต้องบอกชื่อ ไม่ได้อยากรู้ โอเค
Oh, I, I just want to ask.
โอ้ย no ไม่คุยด้วย ถ้า you จะมาจีบ I นะ you ก็ต้องมีตังค์ you know money
Huh? Uh, I'm sorry. Uh, do you work at B S C Company?
นี่คุณรู้จักบริษัทฉันด้วยเหรอ ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ ถามทำไม
Oh, I just want to tell you.
โอ๊ยนี่อย่าบอกนะว่าจะมาสมัครงานที่เนี่ย สภาพแบบเนี้ยเขาไม่รับหรอก ถึงจะเป็นต่างชาติก็เหอะโอ๊ยเสียเวลาไม่คุยด้วยละ จะกลับบ้านโอ้ย
ผลไม้จ้า ผลไม้ ผลไม้จ้า ผลไม้ ผลไม้ไหมจ้า ผลไม้จ้า ผลไม้ ผลไม้ อ้าว มาขอผลไม้กินอีกเหรอ
Yes, yes.
วันนี้มีแคนตาลูปเอาไหม
Uh, how much?
เออ
ฮะ
เขาถามป้าว่าเท่าไหร่อะครับ
อ๋อ ป้าไม่คิดตังค์หรอก ไม่มีเงินไม่ใช่เหรอ
มีครับป้า มีเยอะด้วย
พ่อหนุ่ม เอ็งมากับฝรั่งนี่เหรอ
ใช่ครับ ฝรั่งคนนี้เป็นเจ้านายของผมเอง ส่วนผมเนี่ยเป็นคนขับรถครับ
เจ้านาย เอาข้าก็คิดว่าเป็นฝรั่งตกอับซะอีก
Here, take it.
ป้าครับ เจ้านายผมอ่ะเขาให้ป้าเลือกว่าป้าต้องการเท่าไหร่ ป้าหยิบไปได้ตามความต้องการเลยนะครับ
เออ ค่าแตงโมเมื่อวานน่ะ ป้าไม่คิด ป้าเอาแค่ค่าแคนตาลูปวันนี้ก็พอ เอาเอาแค่ยี่สิบบาทก็พอ
ว้าวป้าเป็นคนดีและซื่อสัตย์มากๆ ผมให้ป้าหมดนี้เลย
ไม่เอา ป้าไม่เอา ป้าเอาแค่ค่าผลไม้ยี่สิบบาทพอ
Please let me รับไว้เถอะนะครับป้า มันค่าผลไม้มันก็แค่ยี่สิบบาทเองอะ ที่เหลือเนี่ยถือซะว่าเป็นค่าน้ำใจของป้านะครับ
Please take it.
โอ้ยเงินต้องเยอะ เอ็งเอามาให้ป้าทำไม
เงินเนี้ย มันอาจจะเยอะสำหรับป้านะครับ แต่ถ้าเป็นเจ้านายของผมเนี่ยมันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น ถ้าแลกกับการลองใจป้าครับ
ลองใจ แล้วพวกเอ็งจะลองใจป้าไปทำไมวะ
ตามผมมาครับ
เฮ้ย เฮ้ย เอ็งจะเอารถเข็นป้าไปไหน รอป้าด้วย
เดี๋ยวผมถือให้ครับ
เดี๋ยวก่อน ไม่ได้ เอ็งจะเอารถผลไม้ของข้ามาจอดตรงนี้ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ ก็ตรงเนี้ยลูกค้าเยอะกว่าตรงที่ป้าขายตรงนั้นอีกนะครับ
ไม่ได้ เมื่อวานป้าก็โดนคนในบริษัทน่ะสาดน้ำไล่มารอบหนึ่งแล้ว ป้าไม่อยากโดนด่าอีก
อะไรนะครับ นี่ป้าโดนสาดน้ำใส่เหรอครับ ใครกันอ่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งอะ
ป้า นี่ป้ายังกล้ามาขายที่นี่อีกเหรอ
นั่นไง มาแล้วผู้หญิงคนนี้แหละ
คุณครับ ฟังผมก่อนสิครับ
ทำไมฉันต้องฟังด้วย ป้า นี่ป้าพาคนพวกนี้มาใช่ไหม เห็นไหมมันขวางทางเข้าบริษัทอะ
It's okay. ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้ไง ป้า ป้าไปขายที่อื่นเลยนะ ไป
ป้าไม่ต้องนะครับ ป้าขายที่นี่ได้
นี่คุณ ฉันเป็นผู้จัดการที่บริษัทนี้ ฉันบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้
คุณฟังเราก่อนสิ
ไม่ฟังหอไล่ดีๆแล้วไม่ไปใช่ไหม อยากโดนสาดน้ำใช่ไหม ได้ จัดให้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เป็นไง ไปเลยนะ ไป
นี่คุณทำแบบนี้ได้ยังไงอ่ะ นี่คุณไม่รู้เหรอ เจ้าของบริษัทอ่ะเขาให้ป้ามาขายของที่หน้าบริษัทนี้ได้
นี่นายพูดอะไรของนาย
ก็ผู้ชายที่อยู่ข้างๆผมเนี่ย คือเจ้าของบริษัทที่ที่คุณทำงานอยู่
ฝรั่งคนนี้คือเจ้าของบริษัทเหรอ
ฮะ คุณคือเจ้าของบริษัทเหรอ
Yes.
บอสอะ เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกมาดูบริษัทที่ไทย คุณมาทำงานใหม่ก็คงไม่รู้สินะครับว่าใครเป็นเจ้าของบริษัท
เออคือ เอาไงดีวะเราเมื่อวานพูดไม่ดีกับเขาด้วยอะ บอสคะ I'm so sorry นะคะคือฉันไม่รู้จริงๆอะค่ะว่าบอสคือเจ้าของบริษัทอะ
ไม่ทันแล้วนะครับคุณ บอสอะเขาเห็นพฤติกรรมของคุณหมดแล้ว
นี่มันอะไรกันเนี่ย ป้างงไปหมดแล้ว
บอสอะครับเคยเห็นป้ามาขายของอยู่ที่หน้าบริษัท ความจริงแล้วเนี่ยเราต้องไล่ป้าออกให้ไปขายที่อื่น แต่บอสอะเขาสงสารเลยอยากลองใจป้าเผื่อป้าเป็นคนดีจะได้ให้ขายผลไม้ต่อที่หน้าบริษัทนี้ได้อะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ขอบใจมากนะ thank you นะ
It's okay. ไม่เป็นไร
ป้าเป็นคนดีมีน้ำใจป้าสมควรได้รับมันแล้วนะครับ
เออแล้วฉันจะไม่โดนไล่ออกใช่ไหมคะ บอสคะฉันขอโทษนะคะ
บอสเขาตัดสินใจแล้วนะครับ ว่าบอสเขาจะให้โอกาสคุณ
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะบอสขอบคุณนะคะโอ้ย
แต่ คุณจะต้องโดนลดขั้นจากผู้จัดการไปเป็นผู้ช่วยผู้จัดการแทน
อะไรนะ ลดขั้นเลยเหรอคะ โอ้ย
ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าบอสเห็นว่าพฤติกรรมของคุณน่ะดีขึ้น บอสก็จะให้คุณมาเป็นผู้จัดการเหมือนเดิมแทน
บอส ก็ได้ค่ะขอแค่ไม่ตกงานก็พอ
ต่อไปอ่ะ จะพูดจาอะไรกับใครน่ะ ก็ให้ระวังปากตัวเองไว้หน่อยนะ พูดดีเป็นสีแก่ปากน่ะ เคยได้ยินไหม
ค่ะป้ารู้แล้ว
ผลไม้ครับผลไม้ ผลไม้มาแล้วครับ ผลไม้ไหมครับผลไม้ผลไม้ครับโอ้ย เฮ้ยเอ้ยโอ้โห ตายแล้ว หล่นหมดเลย โอ้ยเละหมดแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย ทำไงวะเนี่ย โถ่ย นี่คุณ ลงมาคุยอย่างนี้เลยนะขับรถภาษาอะไรไม่ดูหลังเลย ลงมาอย่างนี้เลย
ต้องขอโทษจริงๆนะ ลุงไม่ได้ขับรถมานาน ก็เพราะว่าขามันไม่ดี เลยเข้าเกียร์ผิดๆถูกๆต้องขอโทษจริงๆนะ
เออ ไม่เป็นไรหรอกครับลุง ว่าแต่ ลุงขับรถแบบนี้เนี่ย มันไม่อันตรายหรอครับ แล้ว ลูกเต้าลุงหายไปไหนหมดครับเนี่ย
ลูกลุงอ่ะไม่มีหรอก ลูกมันหนีตามผู้ชายไปแล้ว อ่ะแล้วพ่อหนุ่มเนี่ยเจ็บตรงไหนมั่งล่ะ
ผมไม่เป็นไรครับ
โอ้โห ผลไม้นี่มัน ตกเกินการไปหมดเลยเดี๋ยวลุงช่วยเก็บให้นะ
เออ ไม่เป็นไรครับลุง ไม่เป็นไรครับ
ลุงอ่ะเป็นคุณธรรมลุงก็ต้องช่วยเก็บ
เออ
โอ้ย
เอ้า ลุง โอ้ย
โอ้ย
เป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
เออ ลุงอ่ะ ปวดหลังโอ้ยหลังโอ้ย
เอ้า นั่นไงลุงผมบอกแล้วไม่ต้องเลยครับเดี๋ยวผมเก็บเอง
โอ้ยหลังลุงโอ้ย
โอ้ย ลุงครับเดี๋ยวไปนั่งนู้นก่อนนะครับ มาครับ โอ้ย
โอ้ย
ค่อยๆนะครับลุง
โอ้ย
ค่อยๆนะครับ ค่อยๆนั่งนะครับ ค่อยๆครับ
โอ้ย
เป็นไรมากไหมครับลุง สงสัย เส้นยืดแน่ๆเลยครับ ผมจะทำไงดีครับเนี่ย
ลุงว่า นวดๆสักพักมันก็น่าจะหายนะ พ่อหนุ่ม นวดหลังให้ลุงหน่อยสิ
ก็ได้ครับ มาเดี๋ยวผมนวดให้ครับ
โอ้ยเบาๆเบาๆ โอ้ยโอ้ย
ไก่ย่างจ้าไก่ย่างร้อนๆไหมจ้า ไก่ย่างจ้า เฮ้ย พี่อุ้ย พี่อุ้ยนี่ พี่เป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรหรอก พอดี ลุงแกเข้าเกียร์รถผิดน่ะ เลยถอยมาชนรถเข็นผลไม้ของพี่
ตายแล้ว
ยังไม่ตาย
แล้ว มีใครเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีใครเป็นอะไรหรอกครับ แต่จู่ๆลุงแกก็หลังเคสขึ้นมา พี่ก็เลยต้องนวดให้แกน่ะ เออว่าแต่ บิวมาแถวนี้น่ะ มีอะไรหรือเปล่า
พอดี ไก่ปิ้งของฉันขายไม่หมดอะจ๊ะ ฉันก็เลยเอามาฝากพี่
ขอบใจมากนะบิว แฟนพี่เนี่ยน่ารักจริงๆเลยนะ เออ บิวมาก็ดีแล้ว อยู่เป็นเพื่อนลุงเขาหน่อยนะ เดี๋ยวพี่ซื้อยามาทาให้ลุงแกเผื่อแกจะดีขึ้น
ได้จ้ะ
งั้นพี่ฝากหน่อยนะเดี๋ยวพี่ไปซื้อให้ เดี๋ยวมานะครับลุง
เออ
คุณพ่อ
ว่าไงจ๊ะ <laughs> ว่าไงจ๊ะลูก
นี่ คุณพ่อ นี่คุณพ่อเล่นแรงไปหรือเปล่าคะ ดูสิ ผลไม้มันหกหมดเลยอะแล้วแบบเนี้ยแฟนหนูเขาจะทำมาหากินยังไงอะ
ก็แฮะ จะทดสอบว่าที่ลูกเขยทั้งที มันก็ต้องเอาให้มันสุดๆไปเลยมันถึงจะถูก สรุปว่า แกจะไม่ยอมไปดูตัวกับลูกชายเพื่อนพ่อจริงใช่ไหม
ไม่ค่ะพ่อ หนูบอกพ่อแล้วไงคะ ว่าหนูมีแฟนแล้ว แล้วหนูก็ไม่มีวันนอกใจแฟนหนูเด็ดขาดค่ะ
ไอ้ผู้ชายคนเนี้ยมันมีดีอะไรนักหนา มันก็แค่พ่อค้าขายผลไม้ มันทำไปท่าไหนอ่ะแกถึงได้หลงมันหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้
เขาเป็นคนดีค่ะพ่อ ถ้าพ่อได้รู้จักเขาเนี่ย พ่อจะรักเขาเหมือนที่หนูรักเขา
แกแน่ใจนะ ว่ามันรักแกที่จิตใจ ไม่ใช่รักแกที่ฐานะที่แท้จริงของแก
แน่ใจสิคะพ่อ ทุกวันเนี้ยเขายังไม่รู้ฐานะที่แท้จริงของหนูเลยด้วยซ้ำอ่ะ เขาคิดว่าหนูเนี่ยเป็นแค่แม่ค้าขายไก่ย่างธรรมดา
เฮ้ย ที่จะปวดหัวกับหนุ่มสาวสมัยนี้จริงๆเลย ทำไมมันชอบทำอะไรแปลกๆแบบนี้นะ
ที่หนูทำแบบเนี้ยก็เพราะว่าหนูอยากเจอคนที่เขารักหนูจริง ไม่ใช่รักที่หนูเป็นลูกเศรษฐีอ่ะ
เอาเถอะ งั้นเอานี้ เห็นที พ่อต้องลงไปทดสอบไอ้ว่าที่ลูกเขยคนนี้ซะแล้ว ว่า ไอ้คุณคนเนี้ยมันดีจริงหรือเปล่า
แล้วถ้าเขาดีจริงเนี่ย พ่อจะทำยังไงต่อล่ะคะ
เรื่องเงินทองเนี่ย มันไม่สำคัญหรอกเพราะพ่อมีมากพอแล้ว แต่พ่ออยากจะมั่นใจว่า ลูกสาวของพ่อเนี่ย เลือกคุณไม่ผิดจริงๆ
แต่ว่าหนูสงสารแฟนหนูนี่นาพ่อ
แหมแค่นี้เองเดี๋ยวพ่อชดใช้ให้ โอ้ย โอ้ย
นี่ครับลุง เอาไว้ทานนะครับ
ขอบใจมากนะพ่อหนุ่มขนาดลุงเนี่ยทำให้พ่อหนุ่มเดือดร้อน พ่อหนุ่มเนี่ยก็ยังซื้อยาทำให้ลุงอีก ใจมากนะ
แหม ผมก็อดสงสารไม่ได้นี่ครับ ขาไม่ดี ยังมาขับรถแบบนี้อีก บิว รู้ไหม ลุงแกบอกว่า ลูกสาวแกเนี่ยหนีตามผู้ชายไป โห เป็นลูกที่ไม่ได้เรื่องจริงๆเลยนะ ว่าแต่ ลุงขับกลับไหวไหมครับ ให้ผมมาส่งไหม
ไอ้กลับนะกลับไหว แต่ว่าก็คือ
คืออะไรครับ
ก็คือลุงหิวข้าวน่ะสิ
เอ้า
ก็ ลุงว่าจะขับรถไปกินข้าว แต่มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนเนี่ยลุงก็เลยไม่ได้ไป ไหนๆก็ไหนๆแล้ว พ่อหนุ่มอ่ะ พาลุงไปกินที่ร้านอาหารได้ไหม
เออคือคือว่า
เอานะ วันนี้วันเกิดลุงนะลุงว่าจะฉลองวันเกิดให้กับตัวเอง แต่ลุงไม่อยากไปคนเดียวอ่ะมันเหงาพ่อหนุ่ม ไปเป็นเพื่อนลุงหน่อยนะ
เออ
อ่า
ก็ได้ครับ เอ่อบิว ถ้างั้น ไว้เจอกันตอนเย็นนะ มาครับ ผมช่วย อันนี้
พ่อนะพ่อคิดจะทำอะไรของเขาเนี่ย
เออ หาอะไรเหรอครับลุง
ลุงก็หากระเป๋าตังค์นะสิสงสัยลุงจะลืมไว้ที่บ้านแน่ๆ
อ้าว ทำไงล่ะครับทีนี้
ถ้างั้นลุงว่าเรากลับกันเลยดีกว่านะ ลุงไม่ฉลองแล้ววันเกิดนะ
ลุงครับ ไม่เป็นไรครับ เป็นวันเกิดลุงทั้งทีเนี่ย ลูกก็ไม่อยู่ด้วย ลุงอยากกินอะไรลุงสั่งเลยนะครับเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
เอางั้นเลย แต่ร้านเนี่ยมันแพงมากเลยนะแล้วพ่อหนุ่มจะจ่ายไหวเลย
ผมก็ไม่ได้มีมากหรอกนะครับ แต่มันก็จะพอทำให้ วันเกิดของลุงเนี่ย มีความหมายอยู่บ้าง
ถ้างั้นลุงไม่เกรงใจแล้วนะ อืม
เอ่อ ลุงสั่งมาเยอะขนาดนี้ จะกินหมดเหรอครับเนี่ย
หมดสิ เออว่าแต่ พ่อหนุ่มจ่ายไหวใช่ไหม
ไม่เป็นไรหรอกครับ ลุงทานให้อร่อยเถอะครับ
งั้นลุงไม่เกรงใจแล้วนะ
ครับ ค่อยๆนะครับลุง
ขอบใจมากนะพ่อหนุ่มสำหรับทุกอย่างในวันนี้
ไม่เป็นไรหรอกครับ เออยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะครับลุง อย่าลืมทายาที่ผมซื้อให้ด้วยล่ะครับ จะได้หายปวดหลัง ขับรถดีนะครับ จ่ายค่าอาหารมาหมดแล้ว กลับไงทีนี้ ทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือห้าบาท ไม่พอค่าวินซะด้วย เฮ้ย เอ้าเดินก็เดิน เอ้าลุง
พ่อหนุ่ม ลุงมีของจะให้เป็นการตอบแทน ขึ้นรถมาเร็ว
ของอะไรเหรอครับ
ขึ้นรถมาเถอะนะ
ก็ได้ครับ ครับ
อืม
โห
อืม
ลุงครับ ลุงพาผมมาบ้านลุงทำไมครับ
ก็ลุงบอกแล้วไง ว่าลุงมีของจะให้
ลุงครับ จริงๆลุงไม่ต้องให้แล้วผมก็ได้นะครับ ผมช่วยลุงด้วยความเต็มใจ แล้วผมก็เห็นว่า ลุงไม่มีลูกดูแล
ไม่ได้หรอก ในเมื่อเธอผ่านการทดสอบฉันแล้ว เธอก็สมควรที่จะได้รับรางวัล
การทดสอบ การทดสอบอะไรลุง ผมไม่เข้าใจ
เดี๋ยวก็รู้ ลูกบิวลงมาได้แล้ว
บิว นี่มันอะไรกันเนี่ย
ความจริงอ่ะ บิวอ่ะเขาเป็นลูกสาวของฉัน ไม่ใช่เป็นแม่ค้าไก่ย่างอย่างที่เธอคิดหรอกนะ
จริงเหรอบิว
จริงค่ะ ที่บิวปลอมตัวเป็นคนธรรมดาไปขายไก่ย่างเนี่ย เพราะบิวไม่อยากให้คนเข้าหาบิวเพราะฐานะทางครอบครัวของบิวนะคะ ความจริงแล้วเนี่ยพ่อของบิวเป็นเศรษฐีที่รวยมากค่ะ
ฮะ เศรษฐี แล้วบิวมาคบพ่อค้าผลไม้แบบพี่ทำไม
ทีแรกก็คิดแบบนายนั่นแหละว่าทำไมลูกสาวฉันถึงได้เลือกนาย แต่หลังจากที่ฉันได้ทดสอบนายในวันนี้แล้วฉันจึงได้รู้ว่า ทำไมเพราะนายเป็นคนดีนั่นเอง
เอ่อ ถ้าแบบนั้น ผมไม่คู่ควรกับบิวเลยสักนิด เราสองคน ต่างราวฟ้ากับเหว พ่อค้าผลไม้อย่างผม จะไปมีปัญญาอะไร ไปขอบิวแต่งงาน พี่ว่า เราคง
หยุด ถ้าเธอบอกเลิกลูกสาวฉันแล้วก็ ฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่
แต่ว่า
เรื่องเงินทองเนี่ยไม่สำคัญหรอกเพราะฉันมันมีมากพอแล้ว แต่จะหาคนดีๆที่ฝากฝังลูกสาวฉันเนี่ย มันไม่ง่ายเลย เรื่องสินสอดเนี่ย ฉันขอแค่นี้ก็พอ
ลุง
ลุงอะไรกัน เรียกว่าพ่อสิมันถึงจะถูก
พี่อุ้ย พี่ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะคะ ขอแค่เราสองคนรักกันน่ะ ฉันไม่สนหรอกนะว่าพี่จะเป็นใครมาจากไหน ขอแค่เราสองคนไปเริ่มใหม่ด้วยกันนะคะ